มาแล้วครับท่อ เปิดในลักษณะนี้ครับ โอ้ลึกอยู่ ตอนนี้6 คัน
ติดต่อก็จะเอาขอเบอร์ติดต่อกับผู้เสียหายนะครับแล้วก็ประสานงานติดต่อแล้วก็เยียวยา ลำดับต่อไปครับ
แล้วที่ฝาท่อตรงนี้
มันก็จะมี อย่างอีกหลายส่วนครับก็หนึ่งก็น่าจะเรื่องน้ำในท่อช่วงเวลาที่ฝนตกเนี่ยมันจะมีน้ำในท่อมันดันฝาบ่อ มันก็มีหลายเคสแล้วก็ยังขึ้นอยู่กับว่า อีกอย่างก็จะเป็นที่ การชำรุดของฝาบ่อเพราะว่าตัวนี้ฝาเหล็กมันอยู่บนผิวทาง
อืม
มันอยู่บนผิวถนนเวลารถวิ่งเหยียบนะครับวิ่งผ่าน
ค่ะ
มันก็จะ ในส่วนที่มันจะมีแก๊ปของยางอยู่ยางรองอยู่ เวลารถวิ่งเหยียบเยอะๆปริมาณมากๆต่อวันต่อครั้งเนี่ยมันก็จะชำรุดมากขึ้นนะครับกับยางที่มันรองอยู่
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้มัน
ฝาเปิดอย่างเงี้ย
ให้มันแตกได้ครับกับฝา ยิ่งยางไม่มีรองมันก็จะแบบกระทบกับเหล็กกับเหล็กกระทบกันครับมันก็ทำให้มันชำรุด
อืม
นี้หัวหน้าช่างจะแก้ไขยังไงบ้างครับวันนี้ในเบื้องต้น
เพิ่มขึ้น เบื้องต้นก็จะประสานงาน กับทางผู้เสียหายก่อนครับ ติดต่อผู้เสียหายก่อนแล้วก็ในส่วนของหน้า ในพื้นที่หน้างานก็จะเปลี่ยนฝาบ่อใหม่แล้วก็ ยึดติดให้มันมั่นคงขึ้นครับไม่ให้มัน รถเวลารถเหยียบไม่ให้มันเกิด ไอตัวยางรองเสียหายครับ
และไอ้ที่ตรง
บางใหญ่มอเตอร์เวย์
บางใหญ่มอเตอร์เวย์โครงการก่อสร้างบางใหญ่มอเตอร์เวย์
กำลังครับ กำลังก่อสร้างอยู่ครับ ยังไม่ได้แล้วเสร็จก็แล้วเสร็จประมาณ กลางปีหน้า
ทางวันนี้เดินทางมาที่โรงพักบางใหญ่เพื่อมาหาคนที่จะมาแจ้งความหรือต้องการ
ครับมาขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้เสียหายที่มาลงบันทึกไว้เพื่อที่ประสานติดต่อเยียวยา
เพื่อที่จะประสาน อืม
ในขั้นตอนต่อไปครับ
รับผิดชอบ
โครงการก่อสร้างบางใหญ่มอเตอร์เวย์ก็ต้องขอ
อืม
อภัยในความที่ไม่สะดวกเพราะช่วงนี้ช่วง นี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จเรียบร้อยดีก็คือถ้าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จก็
ค่ะ
งานที่ทำก็จะ ทำให้มันมั่นคงและแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ในส่วนที่ ผ่านเข้ามาในพื้นที่ก่อสร้างก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึง
อยากจะฝากถึง
ก็เดี๋ยวทาง โครงการกับ ผู้รับจ้างจะประสานงานแล้วก็ ชดเชยค่า เสียหาย
ชดใช้ค่าเสียหาย
ที่เขาได้กระทบกับ งานก่อสร้างของโครงการครับ สร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองบางใหญ่กาญจนบุรีครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของ
เดือนนี้ได้เดินทางเข้ามาทำอะไรบ้างคะ
โครงการก็จะมาติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่
อืม
ตำรวจเพื่อขอสำเนาข้อมูลของไอ้ผู้เสียหายที่เกิดอุบัติเหตุ
เมื่อคืน
เมื่อคืนนะครับเกี่ยวกับฝาบ่อระบายน้ำที่ ชำรุดนะครับ
ค่ะ
ก็ทางโครงการก็จะได้ติดต่อ ผู้เสียหายครับแล้วก็ดำเนินการชดเชยค่าเสียหายที่ได้รับผลกระทบครับ
ชดใช้ค่าเสียหาย อืม
ข้อตอนนี้ก็คือ ได้ ทางเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องได้ เอาของเดิมที่เกิดอุบัติเหตุนะเอา ไปวางไว้
อืม
ชั่วคราวก่อนครับ
อืม
แล้วก็ทางโครงการก็ ผู้รับจ้างก็ กำลังดำเนินการเอาฝาบ่อใหม่มาเปลี่ยนครับที่ชำรุดแล้วก็จะยึดให้มันแข็งแรงครับไม่ให้เกิด ความเสียหายอีกครับดำเนินการอยู่ครับในส่วนของผู้รับจ้าง หาฝาบ่อมาเปลี่ยนครับ
พี่ไปดูฝาเป็นไงพี่คือเวลารถวิ่งมันเป็นยังไงพี่
มันเป็นที่ลูกยางครับ
ครับ
เป็นที่ลูกยางรองตัวฝาบ่อกับตัว บ่าที่รับนะครับ
ครับ
มันเป็นลูกยางมันชำรุดมันสึกนะครับก็เลยทำให้
อืม
มันมีแกประหว่างฝาบ่อกับบ่าที่รับนะครับมันกระแทก แล้วเวลารถวิ่งปริมาณมากๆจำนวนมากมันก็จะเพิ่มความแรงในการห่างของฝาบ่อมากขึ้นก็ทำให้ฝามันปิ้นนั้นได้ครับ
ปิ้นทีละนิดทีละนิดออกมา
ใช่ครับ จากฝา ซึ่งเคสที่มันเกิดขึ้นก็อยู่ที่ ปริมาณรถที่ วิ่งผ่านนะครับ ก็คือครับพอดีผมมาจากอะไร นนทบุรีบางใหญ่การนะครับส่วนของกรมทางครับจะมาขอสำเนา ใบแจ้งความ ใบแจ้งความที่เมื่อคืนที่เกิดอุบัติเหตุฝาบ่อนะครับที่ฝาบ่อชำรุดนะครับสำเนา ผู้เสียหายนะครับ
เดี๋ยว
รถเราไม่เคย
พี่คะเมื่อคืนที่ผ่านมาที่รถ
อันนี้ช่องอะไรคะเสียหายดูเลยคะแล้วพี่ค้าขายธุรกิจก็ไม่ได้แล้วเนี่ยก็ขายของเพราะพี่ขายของทุกวันหยุดเฉพาะวันจันทร์ถึงจะขายของในเฟซหมู่บ้านลูกค้าพี่ก็มีแล้วดูดิเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็เสียหายแล้วต้องแคนเซิลลูกค้าไป แล้วเราเป็นรถเก๋งด้วยแล้วมันมีรู้สึกรถปิกอัพแล้วมันมีฮอนด้าคันหนึ่งแต่ว่าเขามีประกันชั้นหนึ่ง เขาเรียกรถนะเขาก็พี่ก็ไม่รู้ก็บอกว่าถ้าเกิดจะไปแจ้งความก็ไปแจ้งความเขาก็แล้วก็มีฮอนด้าซีวิกนั่นน่ะเห็นมายืมไอ้ตัว โยกไอ้ประแจพี่แล้วก็เปลี่ยนยางแล้วก็หายไปไหนไม่รู้ก็ยังมาคุยกันกับคนเสียหายบอกเฮ้ยทำไมฮอนด้าเขาก็เป็นเหมือนพี่เลยนะ ล้ออะไรที่น่ะอันนี้คือล้อใหม่ที่เพิ่งไปเปลี่ยนมาถ้ามันต้องเปลี่ยนทั้งหมดมันแตกแม็กแตกยางแตกพี่ก็เลยต้องเพิ่งเปลี่ยนค่ะแต่ล้ออะไหล่ที่พังอยู่ยังอยู่ท้ายรถอยู่พี่เก็บไว้อยู่เนี่ยเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมด4ล้อใบเสร็จยังเก็บไว้อยู่เพราะว่ามันขับไม่ได้ล้ออะไหล่ไปยืมเข้ามาอะไหล่พี่ มันใส่ได้แค่ข้างเดียวแล้วอีกคันหนึ่งเป็นแจ๊สมันไม่เข้ากันอยู่แล้ว
เปลี่ยนใหม่หมดสี่ล้อเลย
เปลี่ยนใหม่มันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเพราะว่าไม่มีใครเขาขายอะค่ะหน้ารถเหรอหน้ารถพี่ไม่โดนพี่จะมีโดนล้อแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยค่ะ หน้ารถเนี่ยเป็น2ล้อล้อหน้ากับล้อหลัง2ล้อเลยอะค่ะ แล้วพี่ไปตลาดคนเดียวแฟนเขาทำงานตกใจมากไม่รู้จะทำไงเฮ้ยโทรหาลูกโทรหาใครลูกก็ไม่ได้รับสายก็บอก พอดีก็คุยกันกับที่ประสบโอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวตำรวจมา พี่เขาใครไม่รู้โทรไปหาเจอเขาบอกตำรวจว่าไงรู้ป่ะฮะสรุปถ้าไม่มีคนตายไม่มีคนบาดเจ็บไม่มาเหรอสักพักหนึ่งร่วมกตัญญูมาแล้วเขามากระซิบบอกพี่เอานักข่าวมาเอามาเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันเงียบแล้วมันมีใครก็ไม่รู้เจ้าหน้าที่พวกเด็กๆเขาจะมาช่วยกันจะมายกฝาท่อบอกว่าอย่าเพิ่งยกเพราะว่ายังตำรวจยังไม่มายังไม่มีใครมาอย่าเพิ่งยกเขาก็ช่วยกันน่ะไปส่องไฟโบกกันน่ะพวกพี่ไงไปส่องไฟโบกอ่ะเพราะว่าถ้ามอเตอร์ไซค์มาน้องหลุมกว้าง2 เมตรน่ะ จะมีคนตายเปล่าเมื่อคืนเนี้ยโอ้ยไม่รู้จะฝากยังไงละ บอกตรงๆ มันเหมือนแบบ ไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะสำหรับไอ้ท่อระบายน้ำตรงเนี้ยไม่มีการทำอะไรให้มันดีขึ้นเลยพูดไปก็เปล่าประโยชน์บอกให้แล้วพวกคุณจะให้เป็นแบบนี้เหรอถามหน่อยอ่ะพวกเราไม่ได้อยู่กัน100 ปี แล้วถนนเนี่ยต้องใช้กันกี่ชั่วคน แล้วจะให้มีเหตุการณ์อย่างนี้ไปจนกี่ปีอีก100 ปีก็ยังมีเหรอ มันไม่ได้ เราไม่ได้อยู่กันถึง100 ปี พวกลูกคุณที่เป็นกรมทางมาทำทางอ่ะถ้าเกิดลูกพวกคุณทำญาติพวกคุณทำประสบอย่างเงี้ยจะทำยังไงแล้วถ้าเกิดเสียชีวิตขึ้นมาล่ะ ตาย ขับไปกันอยู่ดีๆขอบคุณมาก
คานหลังเขาล้อมันผุบเข้า
อ๋อ
เนี่ยล้อนี่มันจะผุบเข้ามามันไม่เสมอกัน
ครับ อืม
ทั้งคานหลังทั้งล้อแม็กผมก็เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
คันหลังราคาเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลย มันพาไปหมดเลยบงเบรกไปหมดเลยฮะ
อืมอ๋อมันลามไปหมดเลยนะพี่
มันลามไปหมดเลยฮะ
พี่ล้อหลังก็เปลี่ยนไหมพี่ล้อหลังเปลี่ยนไหมพี่
เปลี่ยนหมดเลยฮะเนี่ย
โอ้ ดีไม่มีได้รับอันตรายนะพี่นะ
เพราะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนสี่วง
โอ้
เนี่ยใบเสร็จผมก็มี
จ่ายโดย
ใช่ โดยที่ยังไม่มีใครรับผิดชอบ เสร็จที่เปลี่ยนล้อแม็กมาเนี่ย
ใบเสร็จ ยอดเท่าไหร่พี่เงิน
15,900
15,900 บาท
ครับเนี่ย
เดี๋ยวใบแจ้งความพี่ส่งให้
เราต้องสั่งการเชิงคมอีก
ฉันซ่อมเรียบร้อยแล้วจะไม่ยุ่งกับใครแล้วพี่ออกจากซอยเนี้ยจากบ้านเพราะว่าพี่ค้าขายจะต้องไปตลาดบางใหญ่ทุกคืน แล้ววิ่งเส้นนี้มาตลอด เท่าอายุแล้วเนี่ย53แล้วปีเดือนเนี้ย แล้วเมื่อคืนเจอเหตุการณ์พี่ก็ไม่รู้ก็ขับไปไอ้เลน จากขวาเนี่ยแต่ว่าเราวิ่งเลนก่อนที่จะเข้าชิดขวาใช่ไหมคะก็วิ่งไปตามปกติแต่ทีนี้ มันมีรถปิกอัพ เขามีรถคู่กรณีเขาโดนอยู่แล้ว2คันรู้สึกจะเป็น Honda Civic กับปิกอัพ ส่งของอะนะแล้วพี่ก็ไม่รู้พอขับมาแล้วก็ขับไปดีๆเพราะว่าเราก็จะรีบไปตลาดเพราะว่าลูกนัดลูกค้าเพราะพี่ขายของอยู่อะ ปั้ง อุ้ยตกใจอุ้ยรถไปเลยแล้วพี่มาประมาณ90แล้วระยะตรงนั้นมันก็โอเคอยู่แล้วใช่ไหมคะรถพี่ใส่ไป เกือบจะไปชนเสาไฟฟ้าไอ้ตรงตีนสะพานลอยนั่นน่ะดีแบบตั้งสติแล้วก็เบรกเลยไงแบบมันก็ไป หมุนเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงไปเลยไงเพราะเราก็ขับมาใช่ไหมคะเพราะเส้นนี้เราก็ชินทางอยู่แล้วเพราะว่าทางตรงนั้นทำที่จะขึ้นทางลอยฟ้าเราก็รู้อยู่แล้วจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาจะไปบางใหญ่อะไรเงี้ยเราทราบอยู่แล้วตกปุ๊บ ล้อแตกแม็กแตกสองข้าง
ล้อหน้าล้อหลังคะ
ล้อหน้าทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยซี่ขวา
ที่ขวา
ทั้งสองล้อแล้วพี่มีอะไหล่อยู่อันเดียวแล้วไปยืมอะไหล่เขามามันไม่ได้พี่เลยต้องมาขนขวายเปลี่ยนล้อใหม่ หมดเฉพาะค่ะ หมดไปเฉพาะค่าล้อนี่ก็16,000แล้วอ่ะแล้วนี่ยังไม่คิดค่าคานค่าอะไรนั่นเนี่ยให้ช่างมาเช็คเพราะว่ารถพอมันวิ่งแล้วมันดังคานดุ้งน่ะนะคะ
ฝาเหล็กเนี่ยฮะ
ฝาเหล็กมันกระแทกไงฮะ แล้ว6 คันทั้งหมด6 คันที่ไปแจ้งความพี่ก็ไม่รู้เห็นเจ้าหน้าที่ก็โทรมาว่ามี4 คันแต่คันอื่นพี่ไม่สนใจพี่ไม่บอกแต่ว่าคันที่เราไป แจ้งความด้วยกันน่ะพี่ก็เลยเมื่อกี้เขาโทรมาติดต่อบอกว่า ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาพี่ตั้งใจถ้าเขาไม่โทรมาพี่จะไปกระทรวง ศาลากลางศูนย์ดำรงธรรมละ เพราะว่ามันไม่ได้ คุณไม่ถ้าอะไรยังไงก็ต้องไปฟ้องเพราะว่า ทางตำรวจบางใหญ่เขาบอกว่าให้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวก็โยนกันไปโยนกันมาไอ้ทางหลวงก็ทางหลวงเลยที่สะพานนะถูกไหมคะราชการอย่างเงี้ยพี่ก็บอกไม่รู้